เจอวิกฤตวันนี้ผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลนั่งประชุมกันเลยเฮ้ยวิกฤตไอ้ยูเครนรัสเซียนี่มันถ้ามันยาวขึ้นไปแล้วจะทำไงวะผมอยากเห็นยุทธศาสตร์ตรงนี้ ไอ้สบคมีอะไรตั้งประชุมจังเลยแล้วก็เรื่องมันควรจบตั้งนานก็ไม่จบสักทีอะไรเงี้ยทำไมไม่ตั้งอีกขึ้นมาหนึ่งเป็นสออะไรก็แล้วแต่เถอะ จะลืมคำว่า management หมดทิ้งไว้เลยตอนท้ายไม่ต้องใช้เอา men money material ทั้งวัน นะครับถึงได้ต้องเพิ่มหนี้ไปเรื่อยๆแล้ว
อืม อืม
ทำให้เป็น
ก็ผลสุดท้ายก็ระยะวิกฤตมันต้องมีผู้นำไว้นำไม่มีผู้นำไว้ดุ
อืม แต่ก็มีคนถามมาว่าคุณโทนี่คิดว่าคุณประยุทธ์จะอยู่เกินแปดปีไหมแล้วสิ่งที่พลเอกประวิตรพูดถึงนายกสำรองแล้ววันนี้ออกมาปฏิเสธกันเนี่ยมันคืออะไรกันครับ กลับไปเรื่องเดิมๆอีกแล้ว
ก็ ถ้าโดยโดยเจตอ่าคือถ้าจะตีความเรื่องแปดปีไม่แปดปีเนี่ย ต้องตีความตามเจตนารมณ์ของผู้ร่าง เพราะผู้ร่างมองเห็นว่าการที่นายกอยู่นานเกินไปลากงอกเกิดเป็นเผด็จการขึ้นมาไม่ดีก็เลยเขียนเจตนารมณ์ว่าต้องอยู่ได้ไม่เกินแปดปีนี่คือป้องกันระบบประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งว่าอยู่สี่ปีสองรอบ นะครับให้เกินสองรอบคือมาจากคำหลักการของการ ระบบเลือกตั้งทั่วไปว่าผู้นำจะอยู่ได้ประมาณสองรอบส่วนใหญ่จะคิดเป็นอย่างนี้หมดดังนั้นก็คิดว่านั่นคือเจตนารมณ์ของผู้ร่างถ้าตีความแบบนี้แล้วเนี่ยก็ชัดเจนอย่าตีเลี่ยงบาลีว่าเดี๋ยวเป็นพระเจ้าพนักงานหรือไม่เป็นพระเจ้าพนักงานถ้าเลี่ยงบาลีแบบนั้นเนี่ยก็คือระบบการยุติธรรมมันเจ๊งแล้ว นะครับถ้าตีความตรงๆด้วยระบบหลักยุติธรรมที่เป็นนิติธรรมสากลเนี่ย ก็ครบแปดปีก็ต้องแปดปีจริงๆเพราะเป็นนายกเมื่อไหร่ก็จบเมื่อแปดปีก็จบกันนั่นคือไม่ว่าจะเป็นนายกในรูปแบบไหนอันนี้คือตามหลักกฎหมายนะครับ และส่วนนายกสำรองนั่นก็คือทางคุณประวิตรก็พูดที่เล่นที่ที่จริงนะครับก็คงคิดว่าถ้าหากว่าเกิดแปดปีมันต้องไปก็ต้องคิดว่าแล้วมันยังไม่ครบเทอมจะเอานายกสำรองที่ไหน อะไรทำนองนี้มากกว่านะครับ
อืม
ก็
อืม
ก็ต้องคิดว่าจะไปยืมใครมา
อ้าวแต่ถ้าเกิด
<chuckles>
ตอนนี้ดูเนี่ยมันเหลือไม่กี่คนเองนะฮะเพราะว่าพลังประชารัฐเขาเสนอเพียงแค่คนเดียวก็คือคุณประยุทธ์ถูกไหมฮะ
ครับ
จะไปเลือกคุณอนุทินเหรอหรือไปเลือกคุณอภิสิทธิ์
ครับ ผมผมคิดว่าไม่เกิดฮะ ไม่เกิดจะเลือกใครก็ไม่เกิดถ้าสมมุติว่าเกิดว่า เขาก็ต้องใช้วิธีการที่ มีข้อห้ามข้อข้อยกเว้นตามกฎหมายอยู่เนี่ย
ก๊อกสองใช่ไหมฮะ
ต้องเข้าไปสวสองในสามอะไรเงี้ยไปรวมสวสองในสามแล้วก็เสนอชื่อไปถ้ามีโหวตเกินสองในสามก็ คนนั้นก็เป็นได้ถึงแม้ว่าจะไม่ อันนี้ผมจำดีเทลรายละเอียดไม่ได้นะแต่คล้ายๆทำนองเนี้ยนะครับก็
โอ้ย ยุบสภาลาออกไปจบๆนะ จะได้เริ่มกันใหม่ชีวิตเนาะ
แล้ว ยุบสภาความจริงเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าห่วงไว้
ใช่
เออ
เพื่ออะไรเพราะว่าวันนี้ก็อย่าไปคิดว่า ตังหมดก็กู้ คนร้องก็แจก
ชิบหายแล้วครับตอนนี้ครับ
มันมันวันนี้มันเป็นอะไรที่ ผมผมห่วงประเทศจริงๆนะครับห่วงประเทศจริง
ผมก็ห่วงตัวผมเองเหมือนกันครับคุณโทนี่ <chuckles> จะรอดกันทำไมก็ไม่รู้นะฮะครับผม
มัน มันมันลำบากลำบากเพราะว่าถ้าบริหารประเทศคืออย่างนี้ผมพูดมาตามสมัยโบราณแล้วนะ
ลำบากมาก
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกหลักการบริหารเนี่ยมี สี่ เอ็ม Men Material แล้วก็อะไร Money แล้วถึงจะเป็น Management ของเราเนี่ย M ที่สี่เนี่ยไม่รู้จักเลยนะจบที่ สาม เอ็ม มาถึงคนไม่พอตั้งคนเพิ่ม Men มัน Material ก็คือวัสดุจัดซื้อจัดหาทั้งวันอะ แล้วก็ Money เงินไม่มี ไม่มีก็กู้
กู้
อ่าแต่บริหารไม่เป็นไม่บริหารเป็นลักษณะเขาเรียกไม่ได้ management เขาเรียก administration
อืม
administration กับ management คนละเรื่องนะ administration นี่คือว่าทำงานรูทีนไปเรื่อยๆไอ้รูทีนไปเรื่อยๆนะครับ
รูทีน
ส่วน
คุณโทนี่พูดผิดบ่อยมาก
management เนี่ยต้องมี strategy มีเป้าหมายมีประเมินผลวัดผลความสำเร็จของงานอย่างนั้นมันต้องและมีการจัดแบ่งกำลังคนมอบหมายหน้าที่การงานอย่างนั้นเขาเรียก management แต่ว่าของเราเนี่ยระบบราชการก็ดีระบบคนที่มาจากราชการมาเป็นผู้นำก็ดีจะลืมคำว่า management หมดทิ้งไว้เลยตอนท้ายไม่ต้องใช้เอา men money material ทั้งวัน
อืม
นะครับถึงได้ต้องเพิ่มหนี้ไปเรื่อยๆแล้ว
อืม
ทำให้เป็น
ก็ผลท้ายก็แล้วเจอวิกฤตเจอวิกฤตวันนี้ผมยังไม่เคยเห็นรัฐบาลนั่งประชุมกันเลยเฮ้ย วิกฤตไอ้ยูเครนรัสเซียนี่มันถ้ามันยาวขึ้นไปแล้วจะทำไงวะ
อืม
แล้วถ้ามันกระชอกจนกลายเป็น ไอ้สงครามโลกครั้งที่สามจะทำไงวะ คือไม่วาง
อืม
strategy ไว้ว่า รองรับยังไงเรื่องพลังงานเอาไงเรื่อง inflation จะว่าไงเรื่อง supply chain hiccup จะเอายังไง นะครับแล้วเราประเทศส่งออกเราก็รับจ้างทำของเข้ามาทั้งนานทั้งทั้งวันอะแล้วในที่สุดเนี่ยพอของอะไรมาไม่ครบเลยจะส่งออกยังไงอะไรพวกนี้ เราคิดแผนตรงนี้ไว้ไหม
อืม
ไอ้นี่ไม่มีเลยผมอยากเห็นยุทธศาสตร์ตรงนี้ ไอ้สบคมีอะไรตั้งประชุมจังเลยแล้วก็เรื่องมันควรจบตั้งนานก็ไม่จบสักทีอะไรเงี้ยทำไมไม่ตั้งอีกขึ้นมาหนึ่งเป็นสออะไรก็แล้วแต่เถอะ นะเพื่อที่จะวางยุทธศาสตร์เงินเฟ้อจะเอาไงวะเออ
อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้
อืม
พลังงานราคาแพงขึ้นมาชาวบ้านจะอยู่ไงวะ แล้วก็ การส่งออกของเราจะมีปัญหาไหม แล้วทีนี้ของที่มันขาดจากการรบของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเรามีอะไรทดแทนได้ปะเตรียมแผนเลยสู้กับมันจะได้ส่งออกไปได้ขายได้และมีเศรษฐกิจดีขึ้น
อืม
อืม
ตรงนี้ไม่ได้คิดเลย ตรงนี้ผมผมยัง
อืม
บอกว่าตกลงเขา มันต้องมีผู้นำไว้นำ
อืม
ไม่มีผู้นำไว้ดุ
อืม <chuckles>
อืม